ก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อยู่กันใน map ที่เขาต้องให้สะสมสัตว์ให้หมดนะคะหรือว่า map นี้ก็ชื่อว่า Collect All Pet นะครับ ก็ อันตอนนี้นะครับผมก็มี สัตว์ระดับ Epic นะครับ สี่ตัวนั่นเองนะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่สี่ตัวนะ วันนี้ผมจะมาทำสัตว์ระดับ Legendary กันซึ่งมันยากมากๆกว่าผมจะทำได้ทุกคน เออกว่าผมจะทำได้ที่ไหนคุณทุกคน ผมใช้เวลาสองวันในการทำ Legendary บรา มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทำ Legendary กันเลยนะ ขั้นแรกเราต้องมีระดับ Epic ห้าตัวก่อน แล้วก็ กดตรงนี้นะ นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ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  เราจะได้ระดับ Legendary มา Spider King โอ้โห คือแบบผมดีใจมากอะที่ได้แบบ Spider King ทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ทุกคนเลย ให้ผมด้วยนะครับผู้ผิดด้วย ให้ผมด้วยนะฮะ เออคลิปหน้าจะ ทำอะไรก็อย่าลืม ติดตามด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีคลิปนะทุกคนผู้ติดตามลดไปเยอะมากเลยนะ นะครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย